ให้เรากดไปที่ปุ่ม Start นะครับ ดับเบิลคลิก แล้ว CJ ก็จะนอนนะครับ ทีนี้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมา รีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod นอนแบบนอนสมจริงขึ้นนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับผมก็ โอเคนะครับ mod นี้ก็จะเป็น mod นอนแบบสมจริงขึ้นนะครับการนอนก็จะเป็นการ save ไปด้วยนะครับเหมือน GTA V อะครับผม ก็เราไปดูครับว่ามันจะใช้ยังไงก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้าเป็น save ก็ค่อนข้างแบบจบภารกิจนะครับแต่รู้สึกว่าจะมีอะไรอะไรของอะไรเรื่องขึ้นมาวะ นะครับ ก็คือเราจะต้องขึ้นไปที่นอนบนบ้านเรานะครับคือถ้าเกิดผมเข้า new game เนี่ยมันก็จะต้องเล่นภารกิจแรกใช่ไหมแต่ผมไม่อยากเสียเวลาครับ ผมก็เข้า save จบภารกิจเลยนะครับก็เราไปดูนะครับว่ามันจะนอนยังไง ตอนนี้ตี 2แล้วนะครับตี 2ในเกมนะ ตี 2 4 4 4 4 4นะครับตี 2นะครับโอเคแล้วให้ทุกคนสังเกตไปที่ปุ่มจะมีปุ่มนี้ขึ้นมานะครับ ปุ่ม Start นะครับจะอยู่ประมาณฝั่งซ้ายข้าง ซ้ายมือด้านล่างนะครับเห็นไหมครับปุ่ม Start โอเคนะครับให้เราเดินไปที่เตียงนะครับการนอนก็จะเป็นการ save ด้วยนะครับแบบ GTA V นะให้เรากดไปที่ปุ่ม Start นะครับ ดับเบิลคลิก แล้ว CJ ก็จะนอนนะครับ ทีนี้นะครับเราเลือก save ได้เลยครับจะ save อันไหนผมก็จะขอ save ทับอันแรกไปแล้วกันเลือก save ได้นะครับตามสบายว่าจะ save อันไหน สิ่งที่แถมมาให้อีกก็คือนี่ครับ เขาจะแถมบรรยากาศตอนเราหลับข้างนอกมาด้วยนะครับ ครับ CJ ก็จะนอนประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับนอนแบบคนปกติเราเลยเนี่ยตอนนี้ตี 3นะครับแต่ว่าแจ้งนะเห็นไหมครับ มันจะมีบรรยากาศตอนแจ้งมาให้ดูด้วยนะครับในแบบ นะครับบรรยากาศ รู้สึกว่า ลมจะแรงนะในเกมเนี่ยดูสิดูต้นไม้ดิ เห็นไหมครับ นี่ครับก็จะแจ้งนะครับมันก็จะมีอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้ว่า CJ มันนอน CJ นอนจนครบประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะครับถึงจะตื่นโอเคนะเรามาดูกันโอเคนะครับถ้าภาพหายไปแบบนี้แสดงว่า CJ ตื่นแล้วนะครับอย่างนี้เลย โอเคครับตื่น9โมงครับจากตี 3นะเท่าไหร่วะตี 3ตี 4ตี 5 6โมง7โมง8โมง9โมง8ชั่วโมงนะครับ CJ นอน8ชั่วโมง ถ้าอยากนอนอีกก็ได้นะครับตอนนี้3โมงเช้าแล้วใช่ไหม เรากดไปที่ปุ่ม Start ที่ ซ้ายมือด้านล่างได้เลยครับกดย้ำๆไปเลยปั๊บปั๊บอย่างนี้CJ ก็จะนอนครับตอนนี้3โมงใช่ไหม <laughs> CJ ก็จะต่ออีก8ชั่วโมงนะครับทีนี้ก็เลือก save ได้เลยผมก็จะ save ไปเรื่อยๆของผมนะ ทีนี้ครับมันก็จะมีบรรยากาศข้างนอกมาให้เราดูครับ <laughs> ว่าเป็นยังไงเนาะข้างนอกก็ คือเหมือนเขาจะให้เราดูสภาพบรรยากาศข้างนอกนะครับว่าหน้าบ้านเราเป็นระหว่างเราหลับมันมีอะไรไหม ตอนนี้ครับสภาพอากาศก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะ ดูรูปเงินที่อยู่หน้าโรงรถเราสิหมุนติ้ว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 เลย <laughs> ก็คือว่ามันกอเวลาไปด้วยนะครับ มันกอเวลาไปด้วย เพราะถ้าไม่กอเวลานี้ก็คงจะช้าไปประมาณ8นาทีอะครับผมตามเวลาในเกมเลยอะ <laughs> แต่นี่เขากอเวลาไปให้อัตโนมัตินะครับโอเค พอ CJ นอนครบ8ชั่วโมงก็จะตื่นปกติอย่างนี้ครับ เห็นไหมทุกคน แล้วในบางครั้งนะครับทุกคนสังเกตไปที่แถบด้านล่างครับปุ่ม Start มันจะหายไปนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากใช้อีกก็แนะนำว่าให้กดออกจากเกมแล้วไปเข้า save ใหม่มานะครับหรือกดออกจากเกมแล้วเข้าเกมใหม่มานะครับเห็นไหม ปุ่ม Start หายนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ mod นอนแบบสมจริงขึ้นนะครับผมก็จะเป็นแบบ mod นอนแบบคล้ายๆแบบ GTA V นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะครับผม เรามาดูวิธีการลง mod นอนแบบนอนสมจริงขึ้นนะครับผมขั้นตอนแรกก็ให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะครับผม พอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมเตรียมแอปแตกไฟล์เอาไว้นะครับผมแอปแตกไฟล์นี่ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นแอปZArchiver นะผมถ้าเกิดใครงงก็ใช้แอปนี้ตามผมก็ได้นะ ก็แอปแตกไฟล์ตัวนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมก็มีนะครับผมPlay Store ก็มีครับ โอเคนะครับพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จเตรียมแอปเสร็จก็เข้าที่แอปแตกไฟล์นะจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งที่ลิงก์MediaFire เวลาเราดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับเข้ามาแล้วจะเจอกับ mod นอนสมจริงขึ้นนะผมขั้นตอนแรกให้เรากดแตกไฟล์ไปที่ไฟล์ mod นอนสมจริงขึ้นครับหรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ พอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นไปได้แบบนี้อย่างนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ extract here พอแตกไฟล์มาเสร็จแล้วก็จะได้กับแฟ้ม mod นอนแบบสมจริงขึ้นมานะผมก็กดเข้าไปที่แฟ้มนั้น แล้วเราก็จะเจออยู่ทั้งหมด 1 แฟ้มนะครับก็จะเป็นแฟ้ม com.rockstar game gta sa ข้างในก็จะเป็นพวกไฟล์ ko นะครับ cj slip cj นอนนั่นเอง ก็ไม่มีแล้วครับผมเข้ามาดูเฉยก็กดย้อนกลับมา ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com.rockstar game gta sa นะครับ พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่ 5 นะครับ cut cut เรียนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็เรากดเข้าไปที่ปุ่มย้อนกลับของโทรศัพท์ของเรานะครับ กดไปอีกจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับ ปุ่มวางก็จะอยู่ ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียว โอเคนะผมก็เสร็จสิ้นแล้วผมสำหรับการลง mod นอนแบบสมจริงขึ้นนะครับผมก็จะเป็นการนอนแบบ safe นะครับผมแต่ก็จะมีฉากให้เราดูด้วยครับจากให้เราดูข้างนอกครับ ดูเวลา ดูบรรยากาศเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็โอเคครับเหมือนบรรยากาศในหนังนะครับ <laughs> ก็โอเคครับผมก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นแรงใจผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งก็ ฝากกด Subscribe และกระดิ่งไว้นะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไป ผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม นะครับ เอาไว้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับ